สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการแปดสิบสี่ Facts about Triam Udom ค่ะ
แปดสิบสี่ Fact about Triam Udom
นิซามห้าศิลป์จีนค่ะ
แพทมห้าศิลป์จีนค่ะ
วีวีมห้าวิทย์คณิตค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ อี พี สอง ของ แปดสิบสี่ Facts about Triam Udom แล้วค่ะ อี พี สอง คืออะไรคะวี่
อี พี สอง นะคะ เราจะเล่าน้องๆเกี่ยวกับกิจกรรมในโรงเรียนเตรียมอุดมค่ะ ที่บอกว่ากิจกรรมเยอะเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง โดยเราจะเล่าตั้งแต่เปิดเทอมยันปิดเทอมเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ อี พี ที่แล้วเนาะพวกเราพาทุกคนไปทัวร์กันรอบโรงเรียนจนถึง fact ข้อที่ สามสิบหก ว่าแต่ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ที่ไหนกันจ๊ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งปิกนิกชิลๆกันที่ศาลาปิณไทยนะคะ แล้วก็มีวิวด้านหลังเป็นสระน้ำคูบัวก็คือชิลมากๆตอนนี้
ใช
ใช่เลย
่
งั้นเรามาต่อกันที่ fact ข้อที่ สามสิบเจ็ด กันเลยไหมคะ fact ข้อที่ สามสิบเจ็ด นะคะ นั่นก็คือกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะ ถูกจัดขึ้นโดยนักเรียนค่ะ โดยนักเรียนเนี่ยมีมีอิสระในการจัดกิจกรรมตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ
ค่ะก็มาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกที่น้องๆจะได้เจอนะคะ นั่นก็คือการบูมก้นหอยนั่นเองค่ะ การบูมก้นหอยจะจัดขึ้นในวันประกาศผลสอบเข้าม สี่ นั่นเองค่ะ ที่เรียกว่าบูมก้นหอยเนี่ยก็เพราะว่าจะมีรุ่นพี่นะคะ มานำบูมอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมีน้องๆนะคะ มานั่งล้อมวงค่ะพอมองจากข้างบนเนี่ยจะรู้สึกเหมือนก้นหอยก็เลยเรียกว่าบูมก้นหอยนั่นเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งการบูมก้นหอยนะคะ จัดขึ้นที่บริเวณลานอเนกประสงค์ เจ็ดสิบ ปีตอก็คือหรือข้างหลังของเรานั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ เอาจริงๆก็เป็นเหมือนกับกิจกรรมการเจอกันครั้งแรกของทางรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องที่เพิ่งสอบเข้าเตรียมอุดมใหม่ๆนะคะ แล้วก็นอกจากจะมีผู้นำผู้นำบูมอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ย เราก็ยังจะมีรุ่นพี่ทุกคนเนี่ยมาบูมล้อมให้อีกชั้นหนึ่งด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ก็ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียว
แล้วก็อบอุ่นมากๆด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นเหมือนกิจกรรมแรกที่แบบน้องที่เพิ่งสอบเข้าม สี่ มาเนี่ยจะได้เจอที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ
ก็จากที่วิพูดไปเมื่อกี้นะคะ ที่พูดถึงบูมก้นหอย ก็คนที่เป็นคนนำบูมเนี่ยก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากประธานสายของแต่ละสายการเรียนต่างๆค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยสายแม้แต่ในสายการเรียนกิจกรรมต่างๆ ก็ได้รับการบริหารงานโดยตัวนักเรียนเอง โดยที่ประธานสายเนี่ยจะเป็นเหมือนกับตัวแทนของสายการเรียนนั้นๆ ในการทำกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่งานรับน้องซึ่งจะเริ่มต้นในช่วงต้นปี ยาวจนมาถึงงาน farewell ส่งรุ่นพี่ในตอนปลายปีเลยค่ะ
ค่ะ ก็แพทพูดข้อต่อไปนะคะ เมื่อกี้แพทพูดถึงกิจกรรมรับน้องใช่ไหมคะ ในกิจในกิจกรรมรับน้องเนี่ยก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งที่ชื่อว่าเชียร์โต้นั่นเองค่ะ ซึ่งเชียร์โต้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่แต่ละสายการเรียนนะคะ เขาจะมาเต้นประชันกันในเพลงเชียร์ต่างๆ ซึ่งจะบอกว่าเป็นอะไรที่มันและก็สนุกมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะว่ามันจะแบบเครียด
สนุกมากๆจริงๆ
เครียดหรือว่าดุเดือดอะไรขนาดนั้น
หรือว่าอะไร
คือมันเป็นแบบการเต้นแบบสนุกสนุกสนาน รุ่นพี่รุ่นน้องได้มาเต้นด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่
ใช่ ก็หลังจากจบเชียร์โต้ไปแล้วนะคะ ก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะไม่พูดไม่ได้ นั่นก็คือการออดิชั่นเข้าชมรมนั่นเองค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ ในการออดิชั่นเข้าชมรมเนี่ย บางชมรมค่ะ อัตราการแข่งขันสูงกว่าสอบเข้าเตรียมซะอีก
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยมีชมรมมากกว่า สามสิบ ชมรมเลยทีเดียว แล้วเอาจริงๆพอรวมกับชมรมย่อยซึ่งเป็น subset ของชมรมชมรมใหญ่เนี่ย ก็มีมากถึงมาแบบ หกสิบเออ
เจ็ดสิบ หกสิบ ถึงเจ็ดสิบ ชมรมเลยค่ะ
ใช่ มีเยอะขนาดนั้นเลยนะคะ ซึ่งชมรมเนี่ยก็ได้รับการดูแลบริหารโดยคณะกรรมการงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนหรือว่ากชนะคะ และใช่ค่ะพวกเราทั้งสามคนก็
ก็คือกช
กช
กชนั่นเอง
นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าโรงเรียนของเรานะคะไม่ได้มีแค่กช เพราะว่านอกจากองค์กรกชแล้วเนี่ยเราก็ยังมีองค์กรอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกนหรือว่าคณะกรรมการนักเรียนนะคะกช แล้วก็ เอ ไอ ซี ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีงานสวนพฤกษศาสตร์ค่ะ
ใช่ค่ะอ๋อแล้วอย่างที่นิซาพูดไปนะคะ เกี่ยวกับกนหรือคณะกรรมการนักเรียน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเนี่ยเป็นโรงเรียนแรกในประเทศไทยเลยค่ะ ที่มีกิจกรรมกนหรือว่าคณะกรรมการนักเรียนค่ะ
ถ้าพูดถึงการคัดเลือกไปแล้วเนี่ย อีกกิจกรรมหนึ่งที่ก็มีการคัดเลือกดุเดือดไม่แพ้กันนะคะ ก็คือการคัดเลือก Speech Freshie หรือว่าผู้นำวาทีแห่งเตรียมอุดมศึกษานั่นเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งผู้นำมาเถียงเตรียมอุดมศึกษานะคะก็คือคนที่มีทักษะทางด้านการพูดค่ะปีนึงเนี่ยจะมีเพียง่แค่
ใช
ห้า คนจากนักเรียนทั้งโรงเรียนเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ก็นับว่าเป็นกิจกรรมอะไรที่แบบว่าคัดกันดุเดือด โดยที่ Speech Freshie เนี่ยเมื่อรับเลือกแล้วก็จะมาถ่ายรูปกันที่บริเวณนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะ เรียกว่าลานจามจุรีศรีโพค่ะ และที่นี่ยังเป็นที่ถ่ายรูปตรงไหนคะวี่
ที่นี่นะคะใช้ถ่ายรูปในการตำแหน่งสำคัญหลาย ๆ อย่างค่ะ อย่างเช่น คนที่ได้รับโล่นะคะ ก็คือจะมาถ่ายรูปยืนถือโล่อยู่ตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ จะบอกเป็นมุมที่แบบเป็นเป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งเลยว่าแบบต้องมาถ่ายรูปเพ่ราะมันจะมีความ
เป็นแลนด์มาร์ค ใช
grand มีความสวย แล้วก็แบบนักเรียนเตรียมที่แบบเพิ่งติดม สี่เนี่ยก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ค่ะ
ใช่
ลานจามจุรีศรีโพค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึง fact ข้อต่อไปนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมไหว้ครูค่ะ จะบอกว่าที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะ เป็นที่แรกที่มีกิจกรรมไหว้ครูค่ะ แล้วก็บทไหว้ครูที่เราแบบพูดกันก็คือปาเจราค่ะ แล้วก็เกิดขึ้นที่แรกที่โรงเรียนเตรียมค่ะ
ค่ะ fact ข้อถัดมานะคะ ก็คือกิจกรรมที่หลาย ๆ คนรอคอยนั่นก็คือ ที ยู Music Live นั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นเวทีที่ให้นักเรียนในโรงเรียนนะคะ ได้มาโชว์ความสามารถทางดนตรีค่ะ เรียกได้ว่าสนุกมาก ๆ สนุกมาก ๆ จริง ๆ นะคะ ก็คือเหมือนยกคอนเสิร์ตมาอยู่ตรงโรงเรียนเราเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าเข้าชมแม้แต่บาทเดียวเลย
ใช่ค่ะ
แต่มันสนุกมาก
ใช่ เพราะว่ามีหลายวงแล้วแต่ละวงเนี่ยก็เป็นนักเรียนเตรียมที่แบบฟอร์มวงกัน แล้วก็มาเล่นกันที่งาน ที ยู Music Live ค่ะ
ใช่ ก็มีการคัดเลือกกันแบบแอบโหดอยู่ทีเดียว แต่ว่าก็ขอรับประกันความสนุกของกิจกรรมนี้ได้เลย อีกกิจกรรมหนึ่งเกี่ยวกับเสียงเพลงที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ นอกจาก ที ยู Music Live แล้วก็คือกิจกรรมลีลานิทัศน์ของรุ่นพี่ม หก นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่ากิจกรรมลีลานิทัศน์นะคะ จะถูกจัดขึ้นที่บริเวณลานอเนกประสงค์ เจ็ดสิบ ปีตอ หรือว่าข้างหลังของเรานี่เองค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมของหมวดพละศึกษานะคะ แต่ว่าไม่ใช่กิจกรรมธรรมดาแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราก็จะได้เห็นรุ่นพี่ม หก มาเต้นลีลาศกันกลางลานนี้เลย ก็ไปที่แฟกต์ข้อถัดไปกันเลยนะคะ
ค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือประธานตึกนั่นเองค่ะ จะบอกว่าโรงเรียนของเราเนี่ยใหญ่มากๆใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีแต่ละตึกเนี่ยอยู่ห่างกัน แล้วก็มีนักเรียนเยอะมากในแต่ละตึกค่ะ เพราะฉะนั้นแต่ละตึกนะคะจะมีประธานตึกค่ะ ซึ่งจะเป็นคนที่แบบเหมือนกับดูแลกิจกรรมภายในตึกนะคะ แล้วก็ประสานงานกับตึกต่างๆทำให้กิจกรรมต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ค่ะ แล้วก็จะบอกว่าประธานตึกเนี่ยมีการเลือกตั้งกันแบบดุเดือดมาก แต่ละปีเนี่ยก็จะมี่แต่ละคนที่แบบลงประธานตึกรับสมัครประธานตึกนะคะ
ใช
ก็จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแบบบุคคลสำคัญเลยก็ว่าได้แต่ละตึกนั้น เพราะว่าเหมือนเป็นเหมือนผู้นำของแต่ละตึกเลยค่ะ
นะคะพวกเราทั้งสามคนก็นั่งอยู่บนสแตนเชียร์โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา กิจกรรมต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือกิจกรรมกีฬาสีนั่นเองค่ะ โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนแรกในประเทศไทยเลยนะคะ ที่มีกิจกรรมกีฬาสี โดยพระท่านศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลค่ะ เป็นคนนำรูปแบบของกีฬาสีมาจากยุโรป ภายในโรงเรียนของเรานะคะ มีสีถึงเจ็ดสีด้วยกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ จะบอกว่ากิจกรรมกีฬาสีนะคะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่มากๆ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่ต่างๆ มากมายในงานเลยค่ะ
ใช่ค่ะ นอกจากแข่งกีฬาที่พลาดไม่ได้แล้ว ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งที่ก็เป็นที่เรื่องลือฮือฮากันในหมู่นักเรียนมากมาย
เป็นที่จับตามองเยอะมาก
ใช่ค่ะ ก็คือคณะผู้นำเชียร์หรือว่าเชียร์ลีดเดอร์นะคะ ซึ่งมันไม่ได้มีแค่คณะผู้นำเชียร์หนึ่งกลุ่มเท่านั้น นอกจากจะมีคณะผู้นำเชียร์ของคณะสีต่างๆแล้ว เรายังมี ที ยู ซี แอล ดี หรือว่าคณะผู้นำเชียร์แห่งโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีแค่ผู้เชียร์ลีดเดอร์นะคะ เพราะยังมีคณะผู้ควงธงหรือที่พวกเราเรียกกันว่า color guard นั่นเองค่ะ คณะผู้ควงธงนะคะ ก็จะฝึกซ้อมการควงธงแล้วก็มาแสดงในวันงานจริงค่ะ ซึ่งจะบอกว่าพร้อมเพรียงแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ พลาดไม่ได้เลยจริง
แล้วก็ยังมีอีกอย่างที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือดรัมเมเยอร์หรือว่าคณะคทากรค่ะ คณะคทากรเนี่ยมีการคัดเลือกอย่างเข้มข้นนะคะ มีการซ้อมอย่างหนักนะคะ โดยในงานวันจริงเนี่ยคณะคทากรค่ะ ก็จะเป็นคนเดินนำให้จังหวะวงโยธวาทิตด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ จะบอกว่ากิจกรรมกีฬาสีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์สำคัญของปีการศึกษาเลยเนาะ ก็จะบอกว่าอยากให้เราเนี่ยได้เข้ามาดูว่ากิจกรรมเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็ตั้งใจทำกิจกรรมนี้มากๆเลย่ค่ะ
ใช
สนุกมากๆค่ะ
ก็เมื่อกี้เราได้มีการพูดถึงคณะคทากรไปใช่ไหมคะ ฟังนรีกุลซึ่งเป็นนักเรียนเก่าของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ก็เคยเป็นหนึ่งในคณะคทากรของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเช่นกันค่ะ พูดถึงนักเรียนเก่าแล้วเนี่ย โรงเรียนเรามีนักเรียนเก่าที่มีชื่อเสียงมากมายเลย ยกตัวอย่างก็เช่นบูมธริศที่เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะ แล้วก็คุณบอยปกรณ์ค่ะ
อ๋อมีคุณดีมอภิชยาจากช่องก้อยนัตตี้ดีมด้วย
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีในวงการเอ่อการเมืองนะคะ ก็ยังมีคุณธนาธรค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีหมอเจี๊ยบลลนานะคะ แล้วก็จะเป็นครูเงาะก็เป็นนักเรียนเก่าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีหมอกล้องแล้วเราก็ยังมีคุณชัชชาติ
ไบรท์วชิรวิทย์นะคะ ก็เป็นศิษย์เก่านักเรียนเก่าเตรียมเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับแปดข้อถัดไปนะคะ มาพูดถึงนักเรียนเตรียมคนดังที่ไม่มีใครในโรงเรียนเราไม่รู้จักนะคะ นั่นก็คือ
น้องเรียนเด่นกับน้อง
เล่นดีค่ะ
ถูกต้องค่ะ และเมื่อพูดถึงน้องเรียนเด่นและน้องเล่นดี ซึ่งเป็นมาสคอตประจำโรงเรียนของเรานะคะ เราก็ต้องพูดถึงงานที่น้องสองคนจะได้มาเปิดตัวก็คือ
งาน Open House นั่นเองค่ะ หรือว่านิทรรศการวิชาการค่ะ ซึ่งจะบอกว่าถ้าใครนะคะ อยากมาเจอน้องเรียนเด่นกับน้องเรียนดีเนี่ย ก็ต้องมาที่งาน Open House กันเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็งาน Open House นะคะ ก็จะมีซุ้มสายการเรียน แล้วก็มีการแสดงจากชมรมต่างๆ ค่ะ โดยซุ้มสายการเรียนนะคะ ก็มักจะตั้งอยู่บริเวณนี้
ตั้งอยู่ข้างหลังของเรานี่เองค่ะ นั่นก็คือบริเวณลานหน้าตึก หกสิบ ปี หรือที่พวกเราเรียกกันว่าลาน
ลาน
ลานบานเย็น
บานเย็น
บานเย็น
นั่นเอง
นั่นเอง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ใครที่เวลามางาน Open House เนี่ยก็ต้องเดินมาบริเวณนี้ค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของซุ้มสายการเรียนต่างๆ มากมายเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เมื่อพูดถึงงาน Open House นะคะ เราก็มักจะนึกถึงละครเวทีค่ะ ในงานวันนั้นนะคะ ก็จะมีการแสดงละครเวทีสุดยิ่งใหญ่ค่ะ ที่จัดเตรียมโดยนักเรียนแล้วก็เป็นนักเรียนหมดเลยนะคะ ที่เป็นคนแสดงค่ะ
ใช่ค่ะแล้วจะบอกว่าการแสดงละครเวทีเนี่ยไม่ได้มีแค่ภาษาไทยค่ะ เพราะว่านอกจากการแสดงละครเวทีจากชมรมนิเทศศิลป์ฝ่ายละครเวทีแล้วเนี่ยก็ยังมีจากชมรม English Drama ด้วยค่ะ ซึ่งจะบอกว่าแพทเนี่ยก็เป็นหนึ่งนักแสดงเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ เราก็จะได้เห็นแบบว่าการทำ production ที่เป็นละครเวทีเลย ทั้งแบบของเวอร์ชันภาษาอังกฤษ แล้วเราก็มีเวอร์ชันของภาษาไทย แล้วก็ยังมี musical ของ Triam Udom Musical หรือ
ใช่ค่ะ
เอ ไอซี Musical อะไรอย่างนี้ด้วย
จะบอกว่าโรงเรียนเตรียมเนี่ยเหมือนให้ความสำคัญกับละครเวทีมาก เพราะว่าในทุกๆกิจกรรมหรือว่าทุกๆแบบว่างานเนี่ยก็จะมีละครเวทีเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็ความพิเศษที่โรงเรียนเตรียมนะคะ สามารถมีละครเวทีเกิดขึ้นได้ก็เพราะเรามีหอประชุมที่รองรับนักเรียนได้จำนวนมากค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาจนถึง fact ข้อที่ ห้าสิบเก้า แล้วนะคะ
ค่ะถ้าใครอยากฟัง fact ข้อที่ หกสิบ จนถึงข้อที่ แปดสิบสี่ เนี่ย สามารถไปดูได้ที่ไหนคะวี่
ดูที่คลิปถัดไปของพวกเราคลิปที่ สาม ค่ะ คลิปต่อไปนะคะ เราจะพูดเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตหรือว่าสังคมในโรงเรียน Triam Udom ของเรานี่เองค่ะ
ใช่ค่ะ การเรียนที่โรงเรียน Triam Udom เนี่ยมีอะไรที่มันพิเศษไปไหมหรืออะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างการใช้ชีวิตหนึ่งวันของนักเรียนเตรียมเนี่ยจะเป็นยังไง อย่าลืมติดตามกันในคลิปสุดท้ายของพวกเรานะคะ
ค่ะก็ตอนนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย